ปาเต็นยิง เรียบ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลงแรงนะครับวันนี้ผมจะใช้ สามทหารเสือมิลานนะครับ มาแล้วครับจัดทีมไว้เรียบร้อยแล้ว มาดูในเกมมาแล้วครับว่าจะเป็นยังไง แอดมาตรฐานนะครับ ก่อนไปดูคลิปกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอแรง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ มาครับ กองหลังฟิตๆเลย ใช้แผน สี่ สี่ สอง นะครับโค้ชเอนเดอร์สัน เจอสายวิ่งเร็วครับ โอ้ ซี เอ็ม สาม มา เดี๋ยวสู้ได้ไหมครับกับตามทางเฟียมาลองลงครับ ได้เวลาเคลียร์ครับ โรเบอร์สัน ให้ซูฟาติ ซูฟาติหลุดมา โอ้เกือบแล้วครับเกือบแล้ว ยังได้อยู่แคมเบล ตอเลส เจอลาครับ ส่งไม่ผ่านนะครับติดรอยกาด โรเบอร์สัน อันซูฟาติ ติดวันบิซาก้านะครับ เวลาให้รายการ กูลิต เอากูลิตโดนชนครับ เรียบร้อยไหมลูกนี้ยิงไม่เข้านะครับ แทงทะลุมาเมื่อกี้เกือบแล้ว ยังได้เปิดมุมครับ เจอลา เปิดมาลูกนี้ปาเต้นมงเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยบาเต้น ทำตัวแรกให้มิลานนะครับ ดูภาพช้า เจอราดปึ๊บเรียบร้อยเลยบาเตน ก้มโมงนะครับ ดูดิซาร่าครับ เล็กซานเดอร์อาร์โนให้ซาร่า ไล่กาด ไล่กาดจะให้อันซูฟาตินะครับ เจอราด เวล่า บาเตนบาเตนไม่ทันครับ วานบิสซาก้าให้เจอราร์ด เวล่า ให้เจอราร์ด เวล่าครับ ตอเรสยิง ไม่เข้านะครับเจอราร์ดซ้ำ ตีดิก โอ้ ไปโดนสไลด์ครับ โดนใบเหลืองเลยรายการ มาต่อครับรายการโดนเหลืองไป โรเบอร์สัน ให้อันซูฟาติวานบิสซาก้าครับเจอราร์ด ตอเรส เวล่า ให้บาเตนครับ เรียบร้อยครับลูกนี้ เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ เวล่าจิ้มมาให้กับบาสเตนเรียบร้อยแล้วครับ ช้าๆแต่ได้ใจความครับบาสเตน เปิดมาครับ แต่ยิงนะครับไม่ได้นะครับ วานบิซาก้า เวล่าให้เจอราร์ด เวล่า ตอเรส ตอเรสเทโก้ครับ อาโน เมนดี้ทันไหมเมนดี้ทันครับ เวล่า บาเตนจะให้บาเตนไม่ทัน โรเบอร์สัน ให้อันซูฟาติครับ ไลกาดยังมาเก็บบอลได้อยู่ ตามหน้าครับ อยู่ตัว ส่งยาวมาเมนดี้ครับไลกาด ให้เคมเบล อันบิซาก้าเจอราร์ด ตอเรสครับตอเรสพลิกมายิง ไม่เข้าครับ เกือบแล้ว ยิงไม่ตรงครับเมื่อกี้ โอบักเปิดยาวมา เบนดี้มองไม่ ถึงครับแต่ยังได้อยู่ โรดี้ ไรกาด เวล่า บาเตนตอเรสยิง ไม่ทันครับ อ๋อ เล่นหน้าประตูแบบนี้ระวังนะครับ วานบิซาก้าได้ ทุ่งครับ เวล่า จะโยนมายังได้ครับ เอาติดฮาแลนด์ออกหลังไปครับ ตัวเปิดมาครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับ ตัวอะไรลงดีครับ มา แผนเดิมนี่แหละครับ มาต่อแล้ว รายการ แคมเบล ให้วันเวทากาเจอราครับ ออเลส มาบาเตนไม่ทันครับแต่ยังได้อยู่ เวล่า ทันไหมไม่ทันครับโดนปิเก้ โรเบอร์สันส่งยาวมา วันบิซาก้าครับ โอ้เวลาโดนตัดบอล เดโก้ มาเดนี่ครับ รายการ โคดิต โคดิต ช้าไปครับ โดนชนล้มอีก รายการ บาเตน เวล่าเอา บาเตน เบสบาเตนไม่ทันนะครับ โรนัลโดให้ฮาแลนด์ แคมเบลเมนดี้ครับ โอดิต ขึ้นมารายการ เวล่า ต่อเลสไม่ถึงนะครับ โดนปิเก้ตัดบอลได้ก่อน โรนัลโดให้ฮาแลนด์ครับ เมนดี้ โอดิต โอดิตไม่ถึงอีก ยังได้ครับเจอรา ต่อเลส บาเตนยิงเรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์ลูกนี้ ต่อเลสส่งให้ครับ เป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับ จะดูภาพช้าเขากดข้ามนะครับ หาแล่น ลองยิงดู ออกหลังไปครับ เป็นลูกเปิดมุมนะครับ เปิดมา เอายิงเกือบครับ ออกหลังไป ตัว เปิดยาวลูกนี้ครับ ต่อเลสให้เจอราร์ด โดนเดียโก้ตัดบอลได้ครับรายการเจอรายการเป็นไง ต่อเลส อาเตนวินไม่ทันครับ เอาเขาโคลิดออกแล้วนะครับ เจอราร์ดรายการ เวลายิงดู ยิงแรงไปครับ ข้ามคาน แคมเบล โดดมงนะครับ เมนดี้ ไลการ์ด ลอนเต้ครับ เอาหลุดมาตรงนี้เป็นไง ไม่ทันครับ โอบัก เอนะครับ ไลการ์ด ให้ตอเลส ตอเลสส่งมาปาเต้นยิง เรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ พลิกยิงครับจัดไปสี่ศูนย์แล้วครับ ปาเต้นเหมาคนเดียวสี่ลูกเลยครับลูกนี้ แมตช์นี้ครับ มาเดนี่ โรเต้ บาเตน บาเตนเปิดมาครับตอนนี้จะได้สักลูกไหมมงไม่ถึงครับ เจอลาดปั่นเบาๆ ไม่เข้าครับ ได้อยู่ปั่นอีกไม่เข้าอีกครับ ดวงยังดีครับ ยังได้เตะมุมครับ เจอลาด เปิดมาลูกนี้ปาเต้นมงไม่เข้าครับ อันบิซาก้า ซอยมันโกฟรีๆแล้วครับ เปิดมาครับ มาเดนี่ มาแลน แรงมาได้ครับ โอเว่น ไม่ใช่โอเว่นยิง หมดเวลาแล้วครับชนะสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นไงครับกับ สามทหารเสือ ขอจบครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ